โอ้ยบรรยากาศดีหลายพี่น้อง มื้อนี้โพอยู่สกลนคร อันนี้อันนี้อันนี้เขาใหญ่ มันเลยเมาแล้วตัวนี้ มันเริ่มแดงแล้ว ทงหน้าหญ้า อืมบรรยากาศดี ทางนี้พระอาทิตย์ตกทางพุ่น มันหย่อนแสง หาอีปูมาเลย มื้อแรงมาไต่อีปูบ่นอ พุ่น สวนยางเพิ่น โหก เพิ่นทางออกแปลนเอิดเติดอยู่นี่ โอ้ยบรรยากาศดีหลาย ทงไฮ่ทงหน้าเฮานี่เงียบสงบ บ่วุ่นบ่วาย พุ่นสิออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ยพระจันทร์อยู่ท้องฟ้าพุ่น ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งปลอดโปร่ง โอ้ย บรรยากาศดีหลาย พุ่นทางพุ่นเฮือนคนบ้านเพิ่นติด บ้านหน้าเพิ่นติดบ้าน อันนั้นทางพุ่นหมู่บ้านเข้าไปทางพูนนู่นนู่นทางหมู่บ้าน หน้าเพิ่นติดบ้าน อันนี้ทนต้นถั่วแห่ มันยังบ่ไปเป็นหมากอยู่ โอ้ยอย่างงามเลยต้นไม้เพิ่น ผักขาผักสะอมสะอมสะอม เพิ่นย่างขึ้นมาเบิ่งสวนเพิ่นกันปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดสวน เพิ่นเฮ็ดตั้งแต่ทางแต่หญ้า โอ้ โอ้ยบกบวบเหลี่ยม อืม ปีนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกบักถั่ว บักบวบเหลี่ยม เฮ้ย ไปแกงแต่หยังเนาะ ไปแกงใส่ปลาบ่ โอ้ยเก็บบักบวบจักหน่อยกันจักเวิร์ก อืม โอ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน อันนี้บักทั่วอย่างนอนเนี่ยบักทั่วปีบ่ อืม บักบักบักแตงเลย ฮะ มาเบิ่งสวนยา มาเบิ่งหน้าเขาเพิ่น เอาบักแตงบักน้ำตัวนี้บักน้ำ บักน้ำบ่แม่นบักแตง มาหารอเบิ่งสวนเพิ่น บักแตงบักเตือง
โอ้นี่ดี
อันนี้มันยังนอนนี่มันหาหน้าที่บ่นอนนี่ขุดมันหาหน้าที่ไป
ถามเพิ่น
ไปหมกกินบ่งดัว
ใบก้านแดงบ่ล่ะ
ก้านแดง
เออก้านแดงคือมันหานาที
เนี่ย เอาเสียมมาขุดไปบ่อย่าง โอ้ โอ้ยบรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ย <laughs> พุ่นอ้วนเป็นหมูพุ่นเลยเอ้ยกินข้าวแซ่บกินข้าวนัวอะไรพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่บักอือ บรรยากาศดีหลาย หนูไอจีเดี๋ยวมาต่างจังหวัดพูน พี่น้ำพี่ไอมันมีจีรีเลยพอถามหาอีพ่ออีแม่เลย ว้า พูน ส่วน เอาเอาเอาโอ้ หมอหน่อยเดี๋ยวหาไล่เจ็บตัว พระอาทิตย์กำลังจะตก แปลกๆว่าทางนี้พระอาทิตย์มันจะตกดินทางนี้
เอาก็จังสิละ
โอ้ พระอาทิตย์เขาเรียกว่าพระอาทิตย์ตกดิน พระอาทิตย์ยอแสง
นี่ละ
กำลังจะตก